ดูก่อนดูก่อน เออ
วันนี้ไปไหนคะวันนี้เราจะไปทำบุญกัน
อะไรคะไปที่ไหนมั่ง
ไปไปไปวัดเออไปใน
ไปที่ไหนมั่งวันนี้น่ะ
ในบริเวณจังหวัดอุดรเรานี่แหละ
เมืองนี่แหละ
แล้วไป go let's go ไป
ไป ไป ไป
ไป
ทำบุญเนื่องในวันปีใหม่นะคะ
ไอไอโซเฟอร์โซเฟอร์ขับดีๆนะโซเฟอร์
โชเฟอร์จะพาซิ่ง
อ่า โอเคไป
ท้าลมหนาว
โซเฟอร์ดูตากล้องด้วยโซเฟอร์
ดูรถค่ะต้องดูรถค่ะ
อ่า ได้ได้แต่ได้แต่ดูกล้องค่ะโชเฟอร์ต้องดูตัวดูแลตัวเองนะคะ ไปค่ะเราวันนี้
ออกจากบ้านอย่าลืมนะคะ
ไอ้ไอ้น้อยไม่มีแมส ต้องใส่ด้วยนะ ต้องใส่ด้วยนะอ่า ต้องใส่ด้วยนะคะ ไปที่ไหนดี ไป โอเคไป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  ไปค่ะไปค่ะอ่าไปค่ะ ไป อ่ะ ไป
นี่ค่ะ จุดแรกนะคะที่เราจะมาเอ่อ กราบ ขอพรเนื่องในวันปีใหม่นะคะ กรมหลวงประจักษ์ค่ะ นี่ค่ะจุดแรกค่ะเดี๋ยวเราไปนมัสการกันนะคะ ขอพรวันปีใหม่ให้มีความสุขค่ะเพื่อนๆ ขอพรนะคะ แห่งที่หนึ่งค่ะ วัดที่สองนะคะวัดป่าเอ่อบ้านจิกนะคะ วัดทิพย์นะคะ นี่ค่ะเราจะมานมัสการนะคะ แต่งได้สวยงามมากเลยมีช้าง นะคะ ไปข้างในกันนะคะเพื่อนๆมาขอพรไหว้พระ ในวันปีใหม่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เข้ามาแล้ว ขอพรหลวงพ่อ นี่บรรยากาศ เอ่อพระสารีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่ค่ะสวยงามมาก เดี๋ยวเรามากราบขอพรนมัสการ เนื่องในวันปีใหม่กันนะคะเพื่อนๆ จุดที่สามค่ะ จุด เอ่อ ศาลหลักเมืองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งทางจุดนี้จะมีพระพุทธ พระพุทธโพธิ์ทองให้นมัสการกราบไหว้แล้วก็ศาลหลักเมือง แล้วก็จะมี เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการขอพรนะคะเพื่อนๆ วันนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลาง เอ่อ ศาล ศาลหลักเมืองค่ะเพื่อนๆ สำหรับ จุดนี้นะคะ เป็นวัดหลวงพ่อนาคนะคะ วันนี้คนก็มานมัสการกันเยอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปกราบ นมัสการข้างในนี่ค่ะหลวงพ่อนาค อืม สวยงามไหมคะเพื่อนๆ เข้าไปดูข้างใน โบสถ์นะคะ สวยงามมากเลยกับนมัสการขอพร ในวันปีใหม่กันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จุดที่ห้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลเทพารักษ์นะคะ นมัสการศาลเทพารักษ์นะคะ วันนี้ ขอพรค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กราบนมัสการขอพรนะคะ ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะวันนี้แอบ ขออนุญาต นี่ค่ะศาลเทพารักษ์นะคะ องค์เทพารักษ์ค่ะ เดี๋ยวเรามากราบขอพรกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุด ต่อไปนะคะ ที่จะมานมัสการนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พระพิฆเนศค่ะ ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นแหล่ง เป็นแหล่งนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่เมืองจังหวัดอุดรแห่งใหม่นะคะ เพื่อนๆ พระพิฆเนศ จะอยู่หลัง วิทยาลัยอาชีวศึกษาค่ะ สวยงามไหมคะ จะตั้งอยู่ตรงถนนเนี่ยค่ะ ก็จะมีคนมากราบไหว้นมัสการ กันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเรามานมัสการกันค่ะ นี่ค่ะ เอ่อ เจดีย์ค่ะ เจดีย์ ที่วัด โพธิสมพรนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปกราบนมัสการค่ะ มีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อ เอ่อประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการนะคะเพื่อนๆ วัดนี้จะอยู่ใกล้ๆกับบ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กับวัดโพมากเลย ค่ะ มาขอพรค่ะ มาขอพรวันปีใหม่ บรรยากาศรอบๆนะคะ ดีวันนี้อากาศไม่ร้อน ค่ะ บรรยากาศรอบๆศาลา เอ่อ รอบๆเจดีย์นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ร่มรื่นค่ะ อันนี้หลวงปู่ หลวงปู่ที่ก่อตั้งวัดนะคะ สมัยแรกๆ มีหลวงปู่ใหญ่ ปู่ใหญ่นั่งยิ้มอยู่ ท่านใจดีมากนะคะ ค่ะ กราบนมัสการกันค่ะ ขอพรค่ะ แล้วเราจะขึ้นไปข้างบน เจดีย์ค่ะเพื่อนๆ ขึ้นไปชม ข้างบนชั้นบนนะคะ บนเจดีย์นะคะ ร่มรื่นมากค่ะ ตามมาค่ะเพื่อนๆตามมานมัสการทำบุญด้วยกันนะคะ นี่ ถึงแล้ว มีพระแก้วมรกต
ตั้งอยู่บริเวณมุมทั้งสี่ของพระเจดีย์ เป็นที่ประดิษฐานชีวประวัติย่อ
งามนะคะ
คติธรรม และรูปเหมือนพระบุรพาจารย์ พระธุดงคกรรมฐาน
จำนวนสี่องค์ ได้แก่
ดูบรรยากาศด้านนอกค่ะ
หนึ่ง หลวงปู่อ่อน จาติติ
เราสูงสูงมากเลย
สอง หลวงปู่ขาว
อ่า
อนาลโย สาม หลวงปู่ฟั่น อาจารโร สี่
บรรยากาศ
พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือ
ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะ
หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน
ยังมีอีกชั้นหนึ่งด้วย
สี่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
สำนักงานทนุบำรุงพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ ตั้งอยู่ที่ชั้นล่างยี่สิบเก้า
หนึ่งชั้นค่ะ
พฤษภาคม พุทธศักราช
หนึ่งชั้นนะคะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
บรรยากาศรอบๆ
โดยมีพระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันทร์ศรีจันตสิโธ
เขามาเบิ่งจุดธูปเขาบอกว่าเบิ่งข้างเหนือ
เป็นประธาน
ชัดเลย
แล้วเสร็จเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน
สูงค่ะที่นี่จะสูงมีทั้งหมดสามชั้น
พุทธศักราช โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ทางขึ้นนะคะ
เสด็จเป็นองค์ประธาน
ขึ้นไปชม
ประกอบพิธี
ด้านบน
พระบรมสารีริกธาตุและเปิดแพรพิมพ์ป้ายพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ สี่ปี สี่เดือน รวมค่าก่อสร้างทั้งสิ้น หกสิบสี่ล้านห้าแสน
ข้างบนค่ะ ข้างบน ก็จะเป็น พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ข้างบน ชั้นบนสุดค่ะ
การประดิษฐานปูชนียวัตถุมหามงคล ศูนย์รวมแห่งจิตใจ
นี่ค่ะ พระบรมสารีริกธาตุ
ปรียอดฉัตรทองคำและยอดพระเจดีย์สแตนเลสชั้นที่หนึ่ง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเมื่อวันที่เก้ากันยายน
นี่ค่ะซึ่งพระเทพ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ท่านได้มาทำพิธีเปิดให้นะคะ
สอง ยอดพระเจดีย์สแตนเลส
เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
ชั้นที่สอง บรรจุพระพุทธรูปและสิ่งของมีค่า เมื่อวันที่ แปด กันยายน
นี่นะคะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สาม ยอดระฆังคว่ำ
บรรยากาศสวยงามมาก
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
สวยไหมคะเพื่อนๆ
พระพันปี
มาค่ะมาทำบุญกราบนมัสการพระบรม
เมื่อวันที่แปด สองพันห้าร้อย
สารีริกธาตุกันค่ะ ก็พากันมาไหว้พระ
ค่ะ
เนื่องในวันปีใหม่เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้
อิ่มบุญค่ะ
อิ่มบุญนะคะ
อิ่มบุญค่ะเราไปไหว้พระมา
เห็นไหมคะรถซิ่ง รถซิ่ง รถซิ่งมากเลย
นานๆเราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาแบบนี้นานๆปีอันนี้จะหกสิบแล้วเรายังเพิ่งมีโอกาสเป็นครั้งแรกในในชีวิต
ปี ใช่ไหมคะ เนื่อง โอ๊ย
เอาจริงๆจริงจริงๆแล้วมันมันเราเราไม่ได้ตะเวนแบบนี้เด้
จริงเหรอป้า เอา เอา เราก็ตะเวนอยู่นะ
ตะเวนอยู่แต่ป้า
ป้าไม่ได้มาด้วยใช่ไหม
ไม่ได้รวมกัน แต่ว่าแบบที่ว่าเรามีทำแต่งานงานงานแล้วก็งานไง
อ๋อ แต่วันนี้พามาค่ะพามา
อ่าเรา เราได้อยู่ เราเราได้หยุดหลายวันไง
อ๋อใช่ไหม
เราได้มีโอกาสได้มา
เออวันนี้จะพามา
ต้องขอบคุณน้อยด้วยนะ
นมัสการไหว้พระนะคะ
ต้องขอบคุณน้อยคนรักหมาด้วยนะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ที่ที่เขาเป็นสารถีให้เรา
สวัสดีปีใหม่มีความสุขทุกๆคนนะคะ
ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาธุสา